สวัสดีค่ะนักเรียนคะสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะเป็นของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องครอบครัวของฉันค่ะ มีใครบอกคุณครูได้บ้างคะว่าความหมายของครอบครัวหมายถึงอะไรคะ เด็กๆมาดูภาพนี้พร้อมกับคุณครูเลยค่ะสังเกตดูให้ดีนะคะ ภาพที่คุณครูกำหนดให้เป็นภาพอะไรคะ ใช่ค่ะเป็นภาพของไก่ ในภาพของไก่ มีใครบ้างคะ มีแม่ไก่เก่งมากค่ะแล้วก็มีพ่อของไก่เล็กๆนั่นก็คือ ลูกของไก่ค่ะ แล้วครอบครัวของนักเรียนล่ะคะครอบครัวของนักเรียนมีใครบ้างเด็กๆตอบคุณครูได้ไหมน้องเอตอบคุณครูได้ไหมคะว่าครอบครัวของน้องเอมีใครบ้าง ตอบได้มีใครบ้างคะน้องเอมีคุณแม่ มีใครอีกคะมีคุณพ่อ มีย่ากับยาย มีพี่สาว มีน้องสาวแล้วก็ตัวเองเก่งมากค่ะถูกต้องค่ะ แล้วครอบครัวของบีล่ะคะครอบครัวของน้องบีมีใครบ้างคะตอบคุณครูได้ไหมคะน้องบี มีคุณแม่ มีตัวเอง มีคุณพ่อ น้องสาว นี่คือระหว่างครอบครัวของน้อง A กับครอบครัวของน้อง B นะคะสมาชิกของครอบครัวนะคะจำนวนของสมาชิกในครอบครัวไม่เท่ากันเห็นไหมคะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะคะบางครอบครัวเป็นครอบครัวที่มีขนาดเล็กบางครอบครัวก็เป็นครอบครัวที่มีขนาดใหญ่เด็กๆมาดูครอบครัวขนาดเล็กอาจจะมีใครบ้างอาจจะมีแค่พ่อแม่ลูกเท่านั้นนะคะแต่ถ้าครอบครัวขนาดใหญ่ก็อาจจะมีคุณพ่อมีคุณแม่มีพี่ชายมีพี่สาวมีน้องชายมีน้องสาวหรือปู่ย่าตายายหรืออาจจะมีคุณน้าคุณอามาอาศัยในครอบครัวของเราก็ได้เด็กๆเห็นไหมคะว่าแต่ละครอบครัวเนี่ยจำนวนสมาชิกก็อาจจะไม่เท่ากันก็แล้วแต่ครอบครัวนะคะ เด็กๆมาดูโครงสร้างของครอบครัว ภาพนี้กันค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณครูกดภาพให้หมดก่อน เด็กๆดูที่ลูกศรตัวกลางค่ะนะคะมีรูปภาพแล้วก็มีคุณครูเขียนไว้ด้วยว่าเป็นใคร ลูกศรตัวกลางก็คือ พ่อนั่นเองพ่อเสร็จแล้วด้านล่างของพ่อก็คือคุณแม่มาดูลูกศรด้านขวามือค่ะขวามือของเราก็เป็นคุณลุงกับคุณป้าด้านซ้ายมือก็ปู่กับย่านะคะแล้วก็มีใครอีกคะในภาพ มีอา มีน้า มีพี่ชาย มีน้องสาว นะคะ แล้วก็มีตัวเอง เด็กๆคะ โครงสร้างของครอบครัวในภาพนี้คุณครูเอามาไม่หมดทุกท่านนะคะ แต่คุณครูจะขออธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่ง โครงสร้างของครอบครัวประกอบไปด้วย มีพ่อ มีแม่ แล้วก็มีคุณปู่ มีคุณย่า มีคุณตา มีคุณยาย คุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา พี่ชาย พี่สาว น้องชาย น้องสาว และตัวเอง นี่คือโครงสร้างของครอบครัวค่ะ คุณครูบอกแล้วว่าแต่ละครอบครัวจะมีสมาชิกในครอบครัวที่มีความแตกต่างกันไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆสามารถออกมาเล่าครอบครัวของตนเองประกอบไปด้วยใครบ้าง เด็กๆเล่าได้แล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูชั่วโมงนี้ คุณครูขอให้ เด็กๆออกมาเล่าแค่3คนก่อน แล้วก็ชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันต่อนะคะ เด็กๆออกมาเล่าครอบครัวของตนเองประกอบไปด้วยใครบ้าง เชิญค่ะ ขอเป็นเลขที่9ก็แล้วกัน ออกมาเล่าให้เพื่อนฟังหน่อยค่ะว่า สมาชิกในครอบครัว ของนักเรียนเนี่ยมีใครบ้างนะคะ เก่งมากถูกต้องเลยค่ะ เก่งทุกคนเลยนะคะ สรุปว่าเด็กนักเรียนเนี่ยเข้าใจที่คุณครูสอน และเด็กนักเรียนก็รู้ว่าสมาชิกในครอบครัวของ เด็กนักเรียนแต่ละคนเนี่ยมีสมาชิกไม่เท่ากัน นักเรียนตอบคุณครูมาตั้ง3คนเมื่อตะกี้ว่าครอบครัวของตนเองประกอบไปด้วยใครบ้าง ทั้ง3คนเนี่ยนะคะ จากที่คุณครูฟังเนี่ยที่เด็กๆมาเล่าให้เพื่อนฟังเนี่ยก็คือ สมาชิกจะมีไม่เหมือนกัน บางครอบครัวก็มีแค่พ่อแค่แม่ แล้วก็ตัวเอง บางครอบครัวก็อาจจะเพิ่มน้องขึ้นมาหรือเพิ่มพี่ขึ้นมาเห็นไหมคะว่า3คนเนี้ยที่ออกมาเล่าเมื่อตะกี้เนี่ย จำนวนสมาชิกไม่เท่ากัน ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วแต่ครอบครัวนะคะ เกมต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ สำหรับ การทดสอบต่อไป มาฟังคำชี้แจงค่ะ ว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร เด็กๆฟังให้ดีนะคะ คำชี้แจงพิจารณาข้อความต่อไปนี้นะคะ ให้ใส่เครื่องหมายถูกหรือผิด ก็หมายความว่าถ้าคุณครูอ่านข้อความต่อไปนี้แล้ว เด็กๆบอกว่าข้อความที่คุณครูอ่านเนี่ยถูกให้เด็กๆใส่เครื่องหมายถูกใน ช่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะคะ ถ้าเด็กๆบอกว่าที่คุณครูอ่านข้อความนี้ไม่ถูกไม่ใช่ ก็ให้กาเครื่องหมาย กากบาททับสีแดงหรือกาผิดนั่นเอง อ้าว เด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูเลยค่ะ 1 2 3 ข้อที่1 ครอบครัวประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูก เด็กๆว่าถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกหรือผิดคะ เติมเลยค่ะ ติ้งติ้งถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆฟังให้ดีนะคะอ่านพร้อมกันค่ะ คุณครูเป็นสมาชิกครอบครัวนักเรียน ถูกหรือผิดคะ พิจารณาให้ดีค่ะ1 2 3ติ้งติ้งถูกต้องค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ ข้อที่3ค่ะเด็กๆ อ่านพร้อมกันค่ะแม่เป็นสมาชิกในครอบครัวเด็กๆคิดว่าถูกหรือผิด ตอบค่ะ1 2 3ติ้งติ้งถูกต้องเยี่ยมมากเลยค่ะต่อไปข้อสุดท้ายค่ะเด็กๆข้อสุดท้ายถามว่าอะไร ปู่ย่าเป็นคนในครอบครัวของฉันถูกหรือผิดคะเด็กๆอ้าว พร้อมค่ะ1 2 3ติ้งติ้งถูกต้องเยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆสามารถที่จะตอบคำถามเล่นเกมแล้วก็สามารถบอกเรื่องของครอบครัวของตัวเองสมาชิกของครอบครัวตัวเองว่ามีใครบ้างนะคะ ตอบถูกหมดเลยสรุปว่าเด็กๆเนี่ยตั้งใจฟังที่คุณครูสอนนะคะเยี่ยมมากเลยขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอขอบพระคุณภาพพื้นหลังและภาพการ์ตูนทุกภาพเลยนะคะที่คุณครูนำภาพมาประกอบ ใช้ประกอบในการเรียนการสอนเพื่อเป็นสื่อให้กับนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยคลิปหน้านะคะเด็กๆ เจอกันใหม่นะคะ ขอให้เด็กๆติดตามไปที่YouTube ครูกฤตพร ชินราชนะคะว่าคุณครูจะมีเรื่องอะไรสอนเด็กๆอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ